สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เจอกันแล้วสำหรับ Young Story นะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันแบบสบายๆกันนิดนึงนะครับหลังจากที่กระผมส่วนตัวเลยนะครับเป็นเขาเรียกว่าแฟน เรียกเขาว่าอีกาCrows นะครับผมประมาณนั้นอ่ะภาค Zero ภาค Worst อะไรผมดูมาหมดนะครับผมแล้วก็ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอีกาเนี่ยมาทั้งหมด20กว่าคลิปละนะครับผมน่าจะครึ่งๆของ channel เลยปกติ channel ผมก็เป็นเกี่ยวกับอนิเมะเนาะสักแป๊บหนึ่งอ้าวอีกามาปุ๊บรู้เรื่องเลยนะครับ <laughs> ก็ทำอีกามายาวๆเลยนะครับผม แล้วก็มีอีกซีรีส์หนึ่งนะครับที่หลายๆท่านเนี่ยแนะนำ request ผมมาเยอะมากนั่นก็คือ High and Low นั่นเองนะครับเป็นซีรีส์ที่ ญี่ปุ่นเป็นคนสร้างนะครับผมแหมอเมริกาเมื่อกี้เค <laughs> แล้วขอบอกอีกนิดนึงครับว่าไม่ตัดนะครับผมคลิปนี้ยาวๆไปนะครับเราเน้นพูดคุยกันนะครับผมแล้วบอกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้มา spoil นะเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าเราจะมาพูดถึงแนวทางนะครับแนวทางการเล่าเรื่องกันต่อไปหลังจากนี้หลังจากที่เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอีกาเบ็ดเสร็จอะไรแล้วเนี่ยเราจบไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับคืออย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับอีกาที่ผม คิดว่ามันน่าสนใจอ่ะมันมีอยู่ประมาณอีกถ้านับจากตอนนี้นั่นเลยจะ 13-14 คลิปนะครับในเกินนี้อีกานะครับผมก็อาจจะจบไปนะครับผมจบแล้วก็พักไปแล้วก็อาจจะมาโฟกัสกับ High and Low นะครับผมกับGTO นิดนึงนะครับผมนะ GTO อยากดูไหมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมก็เหมือนเดิมครับเราก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆแล้วก็ ตัวละครนู่นนี่นั่นเจาะเอาประเด็นนู้นประเด็นนี้มาพูดนะครับผมแต่อย่างเดิมครับเราจะไม่ทำแนว spoil นะครับผมบางคนเนี่ยมาแนะนำให้เราทำแนว spoil ซีรีส์เนื้อเรื่องตั้งแต่ เล่มที่1จนถึงเล่มสุดท้ายภาคนู้นภาคนี้อะไรคือมันโอเคนะผมว่ามันโอเคคือว่าถ้าทำแบบนั้นมันก็เหมือนได้ยอดวิวเยอะอะไรเงี้ยครับคือต้องพูดกันตามตรงนะคือหลายๆคนก็อยากจะดูในแนวแบบนั้นนะครับแต่บอกเลยว่าผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องแบบนี้เท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยชอบทำในแนวนี้นะครับผมแต่อยากจะยกบางอีเวนต์มาทำเฉยๆนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนกลับไปอ่านกันเองแล้วก็แนะนำนะครับผมสำหรับ เรื่องของการถูกลิขสิทธิ์นะอยากให้ไปดูมากเลยนะครับผมอย่าง High and Low เนี่ยผมพยายามหาแบบดูลิขสิทธิ์แล้วอันนี้ก็พูดกันตามตรงนะ <laughs> มันมีครับของ Hulu นะครับผมซับอิงนะครับได้ไปลองดูมาแล้วนะครับสำหรับ High and Low นะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าผม เปิด ออกตัวก่อนเลยว่าไม่มีความรู้เรื่อง High and Low เลยนะครับผมเพราะไม่เคยดูนะครับแล้วที่มาเล่าเนี่ยคือมาเล่าในภาคของ The Story of Sword นะครับผม <laughs> นะครับผมในซีซั่นแรกนะครับหลังจากดูไปแล้วเราจะมาเล่ากันว่าเอ๊ะมันมีความรู้สึกยังไงจากแฟนอีกาเนี่ยจากแฟนคลับอีกาที่อ่านอีกา มาทั้งมาตลอดเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมาแล้วก็มาเจอกับเขาเรียกว่าจักรวาลใหม่นะครับผมจักรวาลใหม่ที่เป็นซีรีส์ใหม่เลยที่เป็นแนวคล้ายๆกันนะครับผมมีความรู้สึกอย่างไรนะครับผมHigh and Low เนี่ยเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเมืองเมืองหนึ่งนะครับผมที่ถูกแบ่งออกเป็น5ส่วนนะครับผมนั่นก็คือ SWORD นะครับผมแบ่งออกเป็น 5 ส่วนก็มีการแบ่งกันว่า ใครดูแลส่วนไหนอะไรยังไงนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนก่อนจะเป็น 5 ส่วนนะเขาเริ่มมาจาก แก๊งที่มีชื่อว่ามูเกนนะครับผมคือเอา first impression แรกเลยมูเกนนี่เหมือนบูโซสัตว์เลย โคตรเหมือนนะครับผมแต่แตกต่างคือจำนวนคนเขาค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าก็เก่งเหมือนกันนะไอ้พวกมูเกนที่เป็น สายแบบสายหัวหน้านิดนึงนะครับผมรวมในนั้นก็จะมีตัวละครที่เป็นพระเอกของเราด้วยคือครอบบ้านั่นเองนะครับผมหลายๆคนอาจจะมองเป็นบ้าเป็นพระเอกนะผมคิดผมขอเรียกว่าเป็นตัวเอกดีกว่าเป็นตัวที่เป็นแบบ เนื้อเรื่องเขาโฟกัสหาตัวนี้แต่ผมว่าเรื่องนี้ไม่มีพระเอกครับ <laughs> คือแต่ละตัวมึงจะเด่นก็เด่นอ่ะเด่นเกิน <laughs> นะครับผมคือก่อนที่จะเป็นซอสเนี่ยมันเป็นมุเกนมาก่อนมุเกนเนี่ยคือครองทั้งเมืองเลย5ส่วนที่เล่ามาเนี่ยหลังจากนั้นหลังจากที่โดน อามามิยะพี่น้องอามามิยะไปตบมาเรียบร้อยครับก็ซอสก็เลยมุเกนก็เลยแตกก็กลายเป็นซอสออกมานะครับผมคือคำว่าซอสเนี่ยมันเป็นคำย่อนะครับ SWORD อ่านว่าซอสก็จริงแต่ว่ามันเอาคำหน้าไม่ใช่คำย่อเอาคำหน้าของแต่ละทีมของแต่ละพรรคของแต่ละก๊กใน5ก๊กนั่นเนี่ยเอามารวมกันนะครับผมก็เริ่มจากซันโนะนะครับซังโนะที่เป็น ทีมของพระเอกแก๊งของพระเอกเลยนะครับผม แล้วก็ ไวรัสคอร์นะครับผมอันนี้ผมขอบอกเลยว่าถ้าผมอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมดูซับอิงมานะครับ <laughs> ไม่ได้ขิงนะแต่ว่าดูซับอิงมานะครับผมโดยเฉพาะไวรัสคอร์นี่ขอเจาะนิดหนึ่งคือเป็นทีมที่ผมว่า เป็นแก๊งเป็นแก๊งแล้วกันเป็นแก๊งที่ผมว่ามันเท่ดีนะเอาจริงเป็นแก๊งที่มีบุคลิกคอนเซปต์ character ชัดมากชัดจริงๆชัดกว่าซังโนะด้วยอันนี้คุณพูดกันตามตรงเลยนะครับผมความรู้สึกเลยนะชัดกว่าซังโนะด้วยคือแบบอ้าวก็กูสายผู้หญิงไงใครทำร้ายผู้หญิงกูมึงเจออะไรเงี้ยคือจบครับคือทุกอย่างแม่ง สตรีล้วนๆอะ <laughs> อะไรเงี้ยคือดูเหมือนจะเป็นคนเลวนะเอาจริงๆคือผมอันนี้ขอบอกไปก่อนว่า base พื้นฐานความรู้ผมอยู่แค่ภาค The Story of Sword ในซีซั่นแรกนะครับผมผมไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะไอ้ไวรัสคอมเนี่ยหัวหน้าคือล็อกกี้จำได้เลยไอ้ล็อกกี้เนี่ยจะมีความ มีบุคลิกที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมมีความพูดช้าๆแนวคล้ายๆกับพวก คุมผับพวกไอ้พวกหัวใหญ่ๆอ่ะประมาณนั้นนะครับผมเป็นตัวละครที่สามารถปั้นได้แน่ในอนาคตนะครับผมแล้วก็มีไม้เท้าไม้ตะพดของเขาอ่ะเท่ดีเท่ดีนะครับผมโอเคมาอีกตัวนึง อีกตัวนึงก็คือตัว O นะครับผมนั่นก็คือโรงเรียนมัธยมปลายโอยะนะครับผมมีการเกิดเนื้อเรื่องกันมาเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับโรงเรียนมัธยมปลายโอยะก็คือว่าบางคนเนี่ยคือต้องการที่จะแข็งแกร่งที่สุด ในโอยะนะครับผมบางคนนี่คือยอม drop เรียนนะอายุ22 23มึงเรียนป.6 อยู่อะไรเงี้ย นะครับผมนะก็เป็นอีก แก๊งหนึ่งนะครับที่มีตัวละครที่ ได้ข่าวว่ามันจะไปโผล่ภาค The Worst เนาะ The Worst ก็คือภาค The Movie ที่มันผ่านไปแล้วนะครับก็คือ ภาคดูล่าสุดอันนี้ขออภัยนะครับถ้ามันผิดพลาดนะก็คือ มุรายาม่านะครับผมเป็นตัวละครที่อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะดูเท่ดีนะครับผมคือหลายๆคนเนี่ยถ้าสมมติ เปิดหัวโล่งๆเลยไม่ได้เคยดูอีกามาก่อนอะแล้วก็มาดูซีรีส์พวกเนี้ยถ้าสมมติเราไม่เน้นความหล่อความเท่บุคลิกของตัวละครเนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามุรายาม่าอาจจะเป็นหัวหน้าของแก๊งโอยะก็จริงแต่เฮ้ยทำไมมันกากจังวะอะไรเงี้ยครับแต่ผมเชื่อได้เลยว่าเขาจะต้องมีอะไรไม้เด็ดอีกแน่นอนนะครับผม แต่ขอแนะนำอย่างหนึ่งนะอย่า spoil เด้อในคอมเมนต์อย่า spoil เลยนะครับผมไม่ตัวหนึ่งครับตัว R Root Boy <laughs> เป็นอีก แก๊งหนึ่งนะครับที่ character ค่อนข้างชัดนะครับแต่ แอบอยู่ในใจคือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมคือมันค่อนข้างที่จะแบบ อะไรวะ <laughs> นิดนึงนะอะไรของมึงวะอะไรเงี้ยครับผมก็คือแบบเหมือนเด็กแรปเปอร์ B-boy free running นะครับผมมีการผสมสารศาสตร์ของ free running เข้าไปในการต่อสู้ด้วยนะครับผมกับชุดที่แบบขาดขาดกันเกินนิดนึง <laughs> นะครับผมคือไม่น่าจะเป็น free running ได้นะชุดมึงไม่ไปพันกับพวกของแล้วนี่หรอ <laughs> นะครับผมอันนี้ใครเป็นติ่งเป็นแฟนคลับรูดบอยนี่ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับสม็อกกี้ใช่ไหม อีกคนอีกตัวสุดท้ายครับก็คือตัวดี ครอบครัวดารุมะเป็นอีกตัว แก๊งหนึ่งนะครับที่ผมชอบรองลงมาจากไวรัสคอลมากคือดารุมะครอบครัวดารุมะเนี่ย เป็น แก๊งที่เหมือนเอา concept ของตุ๊กตาล้มลุกดารุมะมาใช้ก็คือแบบต่อให้ฉันจะล้มไปสักเท่าไหร่ฉันก็จะลุกขึ้นมาได้อะไรเงี้ยคือแบบตุ๊กตาล้มลุกอะครับ คือล้มแต่กูจะลุกมาอะไรเงี้ยแล้วก็ในภาค The Story of Sword Season 1เนี่ยเราได้เห็นแค่ความเก่งความอึดของเขานะครับเรายังไม่เห็นแบบ เขาเรียกว่าไง ท่าทีที่เขาจะอ่อนได้เลยคือมันเก่งพอสมควรเนาะอย่างรูทบอยก็เก่งนะครับผมโอยะนี่เราแทบจะเห็นว่าเขาดูกากมากนะคือในซีซั่นใน The Story of Sword นะครับเราเห็นว่า เป็นแก๊งที่น่าจะดูกากที่สุดใน Sword เลยนะครับผมแต่ผมมั่นใจว่าเขามีของแน่นอนไวรัสคอมเหมือนกันครับเหมือนเป็นแก๊งที่เหมือนจะเป็นพวก character มันดูเป็น character กากๆนะว่ามันเป็น character กากพูดดีเป็นหัวหน้าเจ้าของผับนู่นนี่นั่นเหมือนเป็น character กากๆแต่ตอนนี้ผมชอบมากเอาจริงคือมันรวยดีอะ <laughs> ดูเท่ดีกับอีก character หนึ่งก็คือของแก๊งของซังโนนะครับก็ธรรมดาครับพระเอกนะครับผมคือมึงมีตัวหลักอยู่5คน5 4 5คนนะ ในทีมแต่แบบสแป๊บ พอจะรวมทีมโผล่มาจากไหนวะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้เยอะเลยนะไอสัตว์สเก่งด้วยนะครับผมก็มีการคุยก็มีเรื่องราวทั้งหมดเกือบ10ตอนมี10ตอนคือแบบว่าเรื่องราว10ตอนนะครับก็มีการพูดคุยกันในหลายเรื่องมิติค่อนข้างเยอะนะครับก็อย่างที่ว่าไปครับมันมีหลายๆแก๊งไอ The Story of Sword ก็คือเรื่องราวของ Sword นั่นเองเป็นการเจาะเรื่องราวต่างๆของแต่ละแก๊งอะไรว่าไปคอนเซปต์ target ของแต่ละแก๊งโอเคนะผมว่าโอเคแล้วก็มีการพูดถึง แก๊งที่จะมาเขาเรียกว่าจะมาถล่มซอสนะครับผมเป็นแก๊งคล้ายๆกับทีมยากุซ่าเลยแล้วนี้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาออกมายังไงนะครับผมจะออกเอาตีแผ่ยังไงเพราะว่าสเกลตอนเนื้อเรื่องของช่วงแรกๆเนี่ยก็เป็นเด็ก ขอโทษนะครับสำเนียง ท้องถิ่นออกนิดนึงก็เหมือนกับเด็กมัธยมเด็กอายุ20ต้นๆอะไรเฉยๆที่แบบตีกันอะไรอย่างงี้เฉยๆเป็นนักเลงอ่ะเอาง่ายๆแต่แบบพอมีเรื่องของมาเฟียมาเกี่ยวข้องด้วยมาเฟียมันคงไม่เอาแบบไปชกกันตัวๆหรือเปล่ามั้งมันก็คงใช้ดาบใช้ปืนอะไรหรือเปล่าอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเจาะเรื่องนี้จะ ตีประเด็นเรื่องนี้ออกมายังไงนะครับผมรวมถึง เรื่องราวของแก๊งมูเกนเก่านะครับผมมูเกนที่เป็นแก๊งที่ครอบครองก่อนที่ซอสจะเข้ามานะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ มีเปรยๆนิดนึงว่าเขาแอบจะทำอะไรหรือเปล่ากับตัวละครใหม่ที่โผล่มาอีกในช่วงท้ายซีซั่นแล้วก็ไอ้ที่น้องอามามิยะที่แบบโผล่มาแวบๆแวมๆในช่วงท้ายๆของแต่ละตอนเนี่ยก็คือแบบมันพยายามที่จะปูเรื่องให้เราน่าสนใจพอสมควรนะครับสำหรับซีซั่น1ถือว่า โอเคนะ อันนี้คือหมายถึงเนื้อเรื่องนะครับผมมาถึงฉากแอคชั่นนะครับผมฉากแอคชั่นผมให้โอเคสำหรับซีรีส์อ่ะแต่ถ้าเป็น ภาพยนตร์นะครับถ้าเราเอาไปเทียบกับCrows Zero ภาค1ภาค2นะครับ Expo เนี่ยเราไม่พูดถึงแล้วกัน ภาค1ภาค2 Zero ภาค1ภาค2เนี่ยกับซอสกับ High and Low เนี่ยต้องบอกว่าเราเอามาเทียบกันไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นสเกลของหนังภาพยนตร์กับหนังซีรีส์นะผมมันมีการเจาะหนังซีรีส์เรามีเวลาในการปูเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะอย่างนั้นเราจะทำให้ความรู้สึกของเราอะในก่อนที่จะไปไฟกันเนี่ยมันมีการปูทางมาก่อนได้ปูเกินเนื้อเรื่องมาก่อนได้ว่าไอ้นี่มันแค้นอย่างงู้นอย่างนี้แต่หนังมัน2ชั่วโมงไงมันไม่มีเวลาปูอะไรเยอะขนาดนั้นคือเขาก็เลยไปลงกับฉากแอคชั่นค่อนข้างเยอะแล้วก็สนุกพอสมควรนะครับผมส่วนภาค High and Low เนี่ยต้องยอมรับว่ายัง drop กว่าภาค Zero นิดนึงนะครับผมนิดเดียวนิดเดียวแต่โหถือว่าโอเคนะ โอเคแต่เขาเหมือนเปลืองเลือดอะ <laughs> เหมือนเขาเปลืองเลือดเปลือง makeup นิดนึงครับคือ makeup เวลาแบบโดนต่อยโดนชกอะยังไม่สุดเท่าไหร่ธรรมดาครับเขากลัวนักแสดงที่หล่อๆเขาไม่หล่อไง นะครับผมคือผมไปอ่านในกระทู้ไอสัตว์กระทู้พันทิปมาหลายๆอันนะครับก็คือแบบว่าเขาเอาแบบพวกดาราหน้าตาดีหล่อๆชั้นนำไอดอลอะไรพวกเนี้ย หัวหน้าวงดนตรีบ้างอะไรบ้างเอามาเป็นนักแสดงค่อนข้างเยอะนะครับผมอย่างคอบบ้าอย่างเงี้ยผมมึงจะปิดตาอยู่แล้วอ่ะมึงตีกันมึงก็รวบผมเลยดิชิบหายอะไรเงี้ยคอบบ้าคือพระเอกนะครับที่เป็นหัวหน้าแก๊งซังโนะหรือว่าเป็นสมาชิกของแก๊งมูเกนเดิมนะกันนะครับผมนะครับประมาณนี้เหมือนเขาเปลือง makeup นะครับแต่เขาเข้าใจคอนเซปต์เขาคือเขาต้องการโชว์ความหน้าตาดีนิดนึงเจาะกลุ่มสาวๆอะไรเงี้ยครับว่าโชว์ความเท่อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าถามว่าฉากแอคชั่นให้เท่าไหร่สำหรับซีรีส์นะผมขอพูดว่าเป็นซีรีส์แล้วกันผมให้เท่าไหร่ เราไม่ค่อยเห็นซีรีส์แบบนี้เลยเนาะ ให้คะแนนยากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับพวกการ์ตูนมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงเหมือนกันเพราะการ์ตูนมันเป็นแอนิเมชันนะครับ ผมให้เป็น7ประมาณ7ถึง8แล้วกันนะครับสำหรับฉากแอคชั่นพวกนี้อันนี้ผมขอเทียบกับพวกหนัง scale Netflix เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ผมว่า production มันก็โอเคอยู่แหละ เอาจริงๆนะครับสำหรับ ฉากแอคชั่นโอเคดูได้สบายตานะครับแล้วก็ฉาก เนื้อเรื่องนะครับผมก็ถือว่าโอเคมีการมิติมันค่อนข้างเยอะจริงๆเพราะว่ามีการเล่าตัวละครหลายมันมีหลายแก๊งอ่ะหลายแก๊งมี background ด้วยมี future หรือว่าเรื่องราวของในอนาคตด้วยอะไรเงี้ยมันปูได้เป็นหลายทางครับก็ถือว่าสนุกสนุกสนุกนะครับผมก็โดยภาพรวมเลยผมให้สำหรับซีรีส์นี้8เต็ม10เลยสบายๆคือดูได้ เรื่อยๆอ่ะสนุกสนุกนะครับผมแล้วก็ติดตามกันได้ตัวละครแต่ละตัวละครมีการแบ่ง character กันค่อนข้างชัดเจนนะครับผมแต่ผมแอบ เสียดายนิดนึงคือทีมซังโนะของเราอ่ะที่มันดูแบบเป็นพระเอกที่สุดใช่ไหมแต่มันดันไม่ค่อยจะเท่าไหร่อ่ะเข้าใจไหม character มันไม่ชัดคือคุณจะเป็นอะไรคุณซังโนะคืออดีตมุกเกนเหรอหรือว่าคุณต้องการเป็นเพื่อนเป็นทีมเพื่อนๆทีมเพื่อนๆนี้ก็จะออกเป็นแนวของพวกโอยะหรือเปล่าแต่โอยะมันก็จะเป็นแบบแนวหาผู้แข็งแกร่งที่สุดในแก๊งไวลาคัสก็เป็นแบบปกป้องผู้หญิงครอบครัวโดโรมะก็คือฉันจะล้างแค้นให้กับ เรื่องราวในอดีตเขาไม่ขอ spoil แล้วกันนะครับผมรูทบอยก็คือแบบพวกแนวรักอิสระนะครับผมปกป้องคนจนทุกเห็นทุกคนเป็นครอบครัวแต่ซังโนะคือแบบผมว่า gimmick character เขาค่อนข้างบางไปนิดนึงแต่พอเข้าใจได้พอดูได้นะครับผมเพราะว่าเรามีเวลาให้ปูกันยาวๆนะครับผมเพราะว่าเรตติ้งค่อนข้างดีนะครับ ประมาณนี้แล้วกันส่วนภายภาคหน้าในคลิปของ Young Story เราจะมาทำอะไรเกี่ยวกับ High and Low นะครับผมทั้งซีรีส์เลยเดี๋ยวเรามาเจอกันแต่แน่นอนครับเราจะมีการเจาะประเด็นของประวัติตัวละครหรือว่าจะเป็นแก๊งต่างๆนะครับ5แก๊งเนี่ยผมทำหมดแน่ไม่ต้องห่วงอาจจะเริ่มจากไวท์ลาคอสก่อนเลยคือเป็นทีมที่ ชอบมากแก๊งที่ชอบมากนะครับผมแต่ขออภัยนะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดนะครับ <laughs> คือพยายามที่จะพูดตามภาษาญี่ปุ่นของมันแต่มัน ไวท์ลาคอสอะไรวะเนี้ยคือแบบมันอ่านยากไง <laughs> อ่านซับดีกว่านะครับผมโอเคครับก็มีประมาณนี้แล้วกันหลังจากที่เราดูจบไปอาจจะมี insert น้อยนิดนึงแล้วก็มีบางคำที่มันสะดุดน้ำลายบ้างหรือว่าคำพูดท้องถิ่นหลุดออกมาบ้างต้องขออภัยด้วยเราออกแนวพอดแคสต์คุยกันสบายๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ในคอมเมนต์นะครับผมโอเคครับในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ